I took a bite, and now I'm filled up. I don't know where you are tonight. 'Cause you're right, 'cause you're right.
สวัสดีทุกคนกลับมาพบกับตั๊กกับ takgetboo อีกแล้ว วันนี้ก็ตามหัวคลิปเลย ก็ รายการนี้เรียกว่ารายการแล้วไม่อยากจะเรียกรายการนะ เรียกว่าคลิปแล้วกันเนาะคลิปลองแต่งหายไปนานเนาะจาก EP น่าจะ EP 4 นะล่าสุดเนี่ยแต่งเป็นตัวเครื่องสำอาง Kakao Friends ใช่ปะก็หายไป กลับมาแล้วจ้าลองแต่ง EP 5อ่ะต้องบอกว่าเป็นเครื่องสำอางแบรนด์ที่เขาฮิตกันไปแล้วแหละตั้งนานแล้วแหละแต่ตั๊กซื้อมาตั้งนานแล้วแหละแต่ยังไม่ได้ลองใช้สักทีเนาะก็ ถือโอกาสเอามาทำเป็นคลิปลองแต่งแล้วกันเนาะลองแต่งก็คือคลิปที่ได้ใช้เครื่องสำอางแบรนด์เดียวกันทั้งหมดมาลองแต่งให้ดูแต่อาจจะไม่ครบทุกชิ้นที่เขามีนะก็เอาแค่เขาเรียกว่าอะไรเอาแค่ที่เท่าที่ตักมีแล้วกันเนาะว่ามีกี่ชิ้นก็จะใช้เท่านั้นแหละแบรนด์ที่ว่าของแบรนด์วันนี้นั่นของแบรนด์วันนี้คลิปนี้นั่นก็คือ Rare Beauty นั่นเองจ้าเขาใช้กันไปหมดแล้วทั่วบ้านทั่วเมืองแต่จริงนะปัจจุบันเนี่ยเขาก็ยังออกของใหม่มาเรื่อยๆนะอย่างณวันนี้เดือนกุมภาปี 2022 เขาก็เพิ่งออกแป้ง translucent เนาะออกมาแต่ตั๊กไปลองใช้ตั๊กไม่ชอบเนาะตั๊กก็เลยไม่ซื้อจริงตั๊กจะกลับจับมารวมกับคลิปนี้แหละแต่ตั๊กไปใช้แล้วมันมี shimmer นิดๆอ่ะตั๊กก็เลยไม่ชอบก็เลยไม่เอามาใช้แล้วกันก็จะใช้แค่2ตัวเนาะก็เป็นตัวที่เขาฮิตแหละเดี๋ยวลองดูว่ามีตัวอะไรบ้างสำหรับ Rare Beauty ลองแต่งวันนี้คือตัวนี้ Stay Vulnerable melting blush เนาะก็คือ blush นั่นแหละนะตักใช้ตักเลือกมาเป็นสี Nearly Berry เนาะRare Beauty Stay Vulnerable เนาะmelting blush เนาะตัวนี้เป็น blush on แล้วก็อีกตัวหนึ่งเป็น lip balm เนาะ with gratitude เนาะ with gratitude dewy lip balm เนาะ ตัวนี้ตักใช้เป็นเลือกมาเป็นสีCompliment เนาะน่าจะเป็นสี compliment compliment ตรงนี้เนาะอ่ะเดี๋ยวมาลองแต่งกันเลยดีกว่าเนาะเดี๋ยวขยับกล้องเข้ามาใกล้หน่อยเนาะแล้วก็หน้าตักลง cushion ไว้แล้วเนาะเป็นกุชชี่เจ้าเดิมเนาะตอนช่วงนี้ชอบมากติดใจใช้ตลอดเนาะอ่ะเดี๋ยวมาลองแต่งกันด้วยใช้ Rare Beauty 2 ชิ้นนี้เนาะตัวแรกก่อนเลยเนาะตัวblush on เนาะไม่อยากออกเสียงเลยชื่ออ่านยากยากเนาะ blush on ของเขาเนาะ Stay Vulnerable Melting Blush เนาะเสีย Nearly Berry เนาะก็ใครอย่างที่รู้คือจะรู้ว่าผลิตภัณฑ์ของRare Beauty เนี่ยเนื้อจะแบบละมุนมากบางคือมันระบายคือเขาเรียกอะไรมันเนียนไปกับผิวเลยอะเนี่ยมันจะเป็นค่อนข้าง matte matte หน่อยนี้เสีย Nearly Berry เนาะ สีก็จะออกเป็น ม่วงม่วงแดงแดงกำกำหน่อยเนาะม่วงม่วงแดงแดงกำกำประมาณนี้เนาะก็เนื้อ matte เลยแหละต้องบอกว่าเนื้อไปทาง matte เลยแหละเนื้อไปทาง matte เนาะเนียนไปกับผิวเลยแหละบางเบาเนียนกับผิวเนาะ ก็สายธรรมชาติอีกแล้วเนาะแต่สีก็จะชัดเจนอยู่นะเห็นปะสีเขาก็ชัดเจนอยู่ อันนี้ตัว Nearly Berry เนาะเดี๋ยวมาลองตัวลิปกันเนาะส่วนตัวลิปเนาะwith gratitude dewy lip balm ตั้งใช้เป็นสี compliment เนาะก็แท่งมาเป็นแบบนี้เนาะ ก็สีก็จะไปแนวทางเดียวกันอ่ะ นะสีก็จะไปแนวทางเดียวกันหัวเป็นหัวตัดแบบนี้เนาะอ่ะขออนุญาตลองด้านนี้ละกัน สีก็จะออกไปทางเดียวกับแบบ คล้ายๆกันแต่ว่าสีตัวลิปเนี่ยจะมีความม่วงกว่าเห็นปะจะออกม่วงกว่าอันนี้ตัว Nearly Berry จะออกไปทางแดงๆกว่ามีม่วงนิดๆแต่ตัว ลิปเนี่ยจะม่วงเยอะกว่าแดงเนาะเห็นปะสีก็เป็นลิปบาล์มที่ มีความตัว dew ก็มีความ dewy นิดนึงเห็นปะก็จะมีความเล่นแสงนิดนึงนิดนึงแต่ไม่เยอะนะแต่เป็นลิปบาล์มที่สีชัดเจนนะส่วนตัว blush ก็เห็นปะก็จะ dew ก็มีความ dewy นิดๆไม่เยอะแต่ตัวลิปนี่จะ dewy กว่าเห็นปะอ่ะอย่างที่บอกหน้าลง cushion ไว้แล้วเนาะแล้วก็ไม่ได้ลงอื่นลงแค่ skincare อย่างเดียวแล้วก็ cushion มาเลยเนาะอ่ะลองตัว เขาเรียกอะไรลองแต่งด้วยใช้วันนี้จะไม่เชิงรีวิวนะแต่จะแต่งให้ดูดีกว่าเนาะนะว่าจะรู้ออกมาจะได้แบบไหนเนาะก็ใช้ตัว ลิปตัว blush ก่อนเลยเนาะ ก็ใช้นิ้วเลยนะขออนุญาตใช้นิ้วเนาะวันนี้ก็จะแต่งเป็นแบบสไตล์เดิมนั่นแหละของเราก็แต่งอยู่สไตล์เดียวบางๆก็นะเขาก็จะเนียนไปกับผิวเลยอ่ะ เนียนไปกับผิวเลยค่อนข้าง matte สำหรับตัวนี้นะถ้าใคร ดูรีวิวเขาคงรีวิวหมดแล้วแหละเนาะแต่ว่าเรามาดูแล้วกันเนาะว่าเราแต่งแล้วออกมาจะเป็นยังไงเนาะอ่ะ ขออนุญาตใช้กระจก ขออนุญาตใช้กระจกนิดนึงแล้วกันเนาะ อ่ะก็ เนียนไปกับผิวเลยอ่ะก็เสียงมันก็เลยแตกนะบางคนก็คือถ้าเกิดชอบแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะสีแบบ จัดจัดอ่ะมันก็เลยคนเขาอาจจะไม่ชอบ Rare Beauty อ่ะเนาะอย่างที่บอกเนาะแต่เนี่ย มันเนียนกริบไปกับผิวจริงๆนะเนี่ยเนาะแต่ถามว่าสีมันชัดมันก็ชัดอ่ะไม่ใช่ว่ามันไม่ชัดนะเนี่ย ก็ จะทาแค่บริเวณ จะทาหน้าแก้มนะแล้วก็เกลี่ยเกลี่ยเกลี่ยไล่ขึ้นไปเนาะ ก็จะทาหน้าแก้มแล้วก็จะทาผ้าจมูกเนาะตามสไตล์เนาะก็จะทาหน้าแก้มเนาะหน้าแก้มก่อนแล้วก็เกลี่ยเกลี่ยขึ้นไปเนาะขออนุญาตแตะอีกหนึ่งครั้งเนาะ เนาะก็แตะบริเวณปลายๆนิดนึงแล้วกันเนาะเพราะเมื่อกี้เราแตะจากหน้าแก้มแล้วเกลี่ยขึ้นไปเนาะบริเวณปลายๆก็อาจจะดูแบบ ยังไม่ค่อยเท่าไหร่ สีอาจจะยังไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่ เนาะก็จะได้สีประมาณนี้ ก็พอทาไปที่ผิวแล้วก็สีค่อนข้างสวยนะก็กลืนไปกับผิวดีดูเหมือนบ่มแดดอะเนาะ ก็จะได้ประมาณนี้ เนาะเหมือนบ่มแดดหน่อย อ่ะต่อไปเรามาทาปากกันดีกว่าเนาะ Rare Beauty เนาะปากต้องบอกให้ดูอ่ะเดี๋ยวให้ดูปากให้ชัดเนาะ ก็ คิดว่าไม่รู้จะทาแบบเต็มปากได้หรือเปล่านะเดี๋ยวขอลองก่อนเนาะ นี่ทาแค่ริมฝีปากล่างนะ อ่ะดังนั้น คิดว่าลิปบาล์มตัวนี้จะทาเต็มปากได้ขออนุญาตทาเต็มปากนะ คือถ้าใครก็จะรู้ว่าปกติอ่ะก็จะไม่ทาเต็มปากแบบนี้นะเนาะปกติก็จะทาแค่ตรงกลางแล้วเกลี่ยออกเอาหรือตรงบริเวณตรงกลางปากบนล่างแล้วก็เกลี่ยออกเอานะอันนี้ก็จะทาเต็มปากเลย ขออนุญาตใช้นิ้วนะในการ เกลี่ยออกเนาะ ถือว่าเป็นลิปบาล์มที่สีชัดเลยนะ เป็นลิปบาล์มที่สีชัดขออนุญาตใช้ตัวนี้นะที่เหลือจาก Makeup Remover เกลี่ยเอา ตรงที่ มันเลอะออกนิดนึงนะ แล้วก็เดี๋ยวจะใช้ตัว cushion เนี่ยกลบตรงปากนิดนึงเนาะ จะได้ขออนุญาตใช้ cushion เนาะเหลือเนื้อเหลือๆนี่แหละเนาะกลบบริเวณ ริมฝีปากนิดนึง มันได้เนียนๆเนาะ ประมาณนี้ ถือว่าเป็นลิปบาล์มที่สามารถทาเต็มปากได้นะปกติแล้วลิปบาล์มก็คือกลัวลิปบาล์มกลัวแค่ว่าลิปบาล์มมันสีชัดแบบนี้มันลิปบาล์มที่สีชัดแบบนี้จะทาเต็มปากไม่ได้นะ ปกติลิปบาล์มทั่วไปเราทาเต็มปากได้แต่เป็นลิปบาล์มที่มีสีค่อนข้างชัดเจนนิดนึงก็ถือว่าทาเต็มปากได้แบบเราเนาะทาเต็มปากได้ก็ดูที่มันดูไม่เวอร์จนเกินไปก็จะได้ประมาณนี้ ให้ดูจะใช้ทีหนึ่งเดี๋ยวจะถ่ายรูปให้ดูด้วยเนาะว่าทา ออกมาแล้วเป็นยังไงบ้างสำหรับตัว Rare Beauty นะตัว blush แล้วก็ตัว lip ตัวนี้เนาะทามาแล้วเป็นยังไงบ้างเนาะ ประมาณนี้ ลองแต่งก็ประมาณนี้เดี๋ยวไป finish หน้านะเดี๋ยวกลับมาดู finish look กันอีกทีว่าลองแต่ง Rare Beauty ออกมาลุคเป็นยังไงนะ finish look ออกมาได้แล้วประมาณนี้เดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูด้วยเนาะเช่นเดิมก็ไปทำอะไรบ้างเนาะก็วันนี้ไม่ได้เขียนคิ้วนะใช้แค่ brow coat ตัวเนี้ยของ4U2 ตัวเนี้ย ปัดคิ้ว ปัดขนตาขึ้นมานิดหน่อยเนาะแล้วก็ทาแป้ง translucent เนาะแป้งของตัว Gucci ตัวนี้เนาะแค่บริเวณ T-zone นิดหน่อย แล้วก็ฉีด facial spray ของตัว MAC นะแค่นั้นเองเนาะ ไม่ได้ทำอะไรเพิ่มนอกเหนือจากนี้เนาะก็จะได้ลุคประมาณนี้ ก็เป็นลุคแบบว่าง่ายๆเนาะดูมัน matte ดูสีแบบละมุนละมุนเนียนๆจะเห็นว่าตัวเนี่ยมันก็ยิ่งกลืนไปกับผิวเนาะสวยดีอะแต่ตัว Rare Beauty ตัว blush ตัวนี้ ตัว lip balm ก็ถือว่าสีกำลังดีเนาะให้สีไม่ออกจนเกินไปแล้วก็ไม่แรงจนเกินไป ทาแล้วก็กำลังดีเนาะก็ถือว่า 2 สีเนี่ยทาแล้วสวยนะเออไปลองดูแล้วกันตัว Nearly Berry เนาะแล้วก็ตัว Compliment เนาะแนะนำเลย 2 ตัวนี้ทาคู่กันแล้วสวยเออก็ได้ลุคประมาณนี้เนาะ อ่ะดังนั้นวันนี้ลองแต่งก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับ Rare Beauty 2 ชิ้นเนาะตัวStay Vulnerable Melting Blush เนาะสี Melting Blush อ่ะสี Nearly Berry เนาะแล้วก็ With Gratitude dewy lip balm เนาะสี Compliment เนาะก็ประมาณนี้จะได้ลุคประมาณนี้สวยงามลองแต่งชอบมาก ๆ เลยอ่ะโอเค ก็ถ้าชอบลุคนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ช่อง Takgetboo ด้วย แล้วก็อย่าลืมมาเจอกันในคลิปต่อไปว่าตักจะนำเสนออะไรให้ทุกคนเนาะไงวันนี้ตักก็ขอบคุณทุกคนนะครับวันนี้ลาไปก่อนเนาะบ๊ายบายจ้า